ต้อม มึงเป็นอีหยังเนี่ย
โอ้ย ต้อมอยู่บ้านบ่น้อ
โอ้ย โอ้ย
อยู่บ่
ว่าแล้ว ทองปลอม โอ้ย ข่าวนี่ก็ได้ 5 มื้อแล้วกูทันได้นอนเลย รถล่องหนเพิ่นว่า ทองปลอม โอ้ย จั่งใด๋เนาะบัดนี้เนาะ
บอกกันนี่มันหัวหยังของมันวะ
ปีเสียปลอม
ต้อม มึงเป็นอีหยังเนี่ย
เบิ่งข่าว
เออ โอ้ย ฮะ
5 มื้อแล้วได้นอนอยู่
มึงเบิ่งข่าวอีหยัง มึงคือเป็นสภาพนี้
เสพข่าวอยู่
เสพข่าว
ข้าวก็ทันได้กินอยู่ กินแต่น้ำ 5 มื้อแล้วบ่ได้หลับอยู่
มึงเสพข่าวอีหยังของมึง กูรู้ว่าแม่นมึงเป็นบ้าแล้วนั่งหัวอี 3 มื้อ 4 มื้อพอแฮงแล้วอีหยังนี่
บ่ได้ไปซื้อทองของเขาบ่ มังกรทองนี่
ก็ซื้ออยู่หั่นแหล้ว ทองอยู่บ้าน
เอาไปคืนทำไม
มีให้กูไปคืนจั่งใด มีให้กูไปคืนไผ
เห็นบ่ข่าวนี่นะ
ข่าวอีหยัง กูบ่เห็น กูบ่ได้เบิ่งข่าว
5 มื้อแล้ว นอนบ่หลับอยู่นี่นะ
เป็นหยัง
ตาค้าง ทองปลอมไปคืนเขาเลย
ให้เอาไปคืน ทองปลอม
ซื้อมาจักบาท ในข่าวเขาบอกซื้อมา 30,000 ขายได้ 200 เห็นบ่ บ่หลับย้อน 200 นี่ล่ะ
อีหลีน่ะ อุ๊ย ตายแล้ว
30,000 30,000 เราไม่ขาย เราขาย 388 บาท
ตายแล้ว สิขายได้ สิไปขายคืนได้บ่ซั่นน่ะบัดนี้
ได้อยู่บ่ ได้ซื้ออยู่บ่ อย่าบอกนะ เห็นสร้อยอันหนึ่งที่ซื้อมาน่ะ
ก็บ่ล่ะ เดี๋ยวเข้าบ้านจะเข้าอันเด้อซั่น
ไปเบิ่ง ไปเช็คเบิ่งก่อน ไปเช็คเบิ่งก่อน
สิไปเช็คหยัง กูบ่ได้ซื้อ
ฮะ
กูบ่ได้ซื้อ เดี๋ยวเข้าบ้านกัน โอ้ ตายแล้ว เห็นไหมวะ แม่งซื้อมาตั้ง 3 บาท มันถืกแล้วบ่กูบัดนี้
เว้าหยังวะ
บ่ได้บอกมันพร้อม ไปเช็คเบิ่งกันนะ อิหยังล่ะมื้อนี้พ่อใหญ่หนิง เจ้าคือตาเหล่ตาดำแท้ เสพข่าวของเขาคือกันติ
บ่ กูขี้บ่ทันเซา 3 คืนแล้ว
ผัวเมียกูต้องขี้คักละทองนี่
ต้อม ต้อม
เฮ้ย เป็นยังไง คือตาดำตาแหล่มาได้ มันเสพข่าวข่อยบ่
กูขี้บ่ทันเซา
ขี้บ่ทันเซา จักมื้อแล้ว
2 มื้อ
2 มื้อ บ่สิไปหาหมอแล้วบ่
จังว่ากูมาหาให้พาไปหาหมอ
โอ้ย พาไปหาหมอ
เอ้า
แม่นหยัง
เป็นหยังคือตาดำปื้อปื้ออยู่
นอนบ่หลับ 5 คืนแล้ว
เป็นหยัง
เสพข่าว
เสพข่าว
มองตาเขานี่นะ
ข่าวอีหยังล่ะคือ
ข่าวทองปลอมเลยนะ
ว้าย
เฮ็ดจังได๋เลยบัดนี้ 5 มื้อเลย โอ้ย ไปหาหมอติ
ไปหาหมอ
ไปซั่นน่ะ ไปหานำกัน ข้อยก็ได้ อยากได้ยานอนหลับ
โอ้
นอนบ่หลับ